นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ที่โรงเรียนนะครับผม
โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนปือเทียมอำเภอบางกะลำ นะครับผม แล้วก็มีตรงนี้แล้วก็มีคนเล่นบอลอยู่ด้วย แล้วก็ อุ้ยเจอสาวๆ
<laughs> แหมโตเตเห็นสาวๆนะครับชอบใจใหญ่ เดี๋ยวเราจะไปดูสาวๆกันหน่อยนะครับเพื่อนๆไปกันเร็ว
เพราะเดี๋ยวเราถ่ายฝั่งนี้
เจอยังเจอสาวๆแล้วครับ สาวๆสองคนนะครับ สาวโรจนวิทย์ครับเพื่อนๆของโตเต เย้วันนี้เรามาถึงโรงเรียนปือกระเทียมกันแล้ว
ได้ออกช่อง
ฝากพี่เดอาติดตามช่องไหน ฝากพี่เดอาติดตามช่องโตเตพาเที่ยวหน่อยนะครับ
ไม่ตัวเตะพาซิ่ง
ยูทูบใช่ไหมลูก YouTube เอากดเข้าไปดูดิบอกไป
อย่างเงี้ย ได้ออกช่องแน่นอนอะวันนี้
เย้ ตอนนี้ผู้ติดตามเท่าไหร่แล้ว
สาม
<laughs> พี่ดาก็จะรู้ว่าช่องอะไรช่องโตเตพาเที่ยว YouTube
ใช่ใช่ เดี๋ยวพี่เลอาก็จะออกช่องด้วยเหรอ
ใช่
ไป หน้าออกช่องเลยหน้าออกช่องเลย นี่ไง
ไปลุยต่อไป เอ๋ขับดีๆเดี๋ยวมันคว่ำ
แต่ปาซิ่งนะครับตัวเตะปาซิ่ง ตรงนี้ตรง
นู่นไปขาสนามไปเลยครับไปเลย
ตรงไหน
ตอนนี้ลูกชายกำลังซิ่งนะครับ ชายกำลังซิ่งเอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไปไหนไปไหน ตอนนี้อะไรนะเขาเรียกอะไรนะเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปหมู่สเต็ปกัน
นี่รถเราเป็นรถอะไรรถโจรสลัดอะไร
รถนี่ไง
โจรสลัด
รถสลัด
เหรอรถสลัด
รถ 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 น้ำหนัก อันนี้คือลดน้ำหนักนะ ลดน้ำหนัก
อ้าวแล้วตัวจะไปไหนมันออกไม่ได้
ก็ไปทางนี้ไง
เออก็เลี้ยวสิ
แล้วก็ตดละซิ่งว้าวไม่รู้เนี่ย
กำแพงเลย
เขาพูดว่า
ปีนกำแพงเลย
ไม่รู้อยู่แหละ โดดเรียนนะ ก็น่าดูดิ เด็ก พ่อรู้ไหมว่าเด็กสามารถโดดเรียนได้โรงเรียนนั้น
ใช่ไหม
ไม่ใช่ไงรูโบเลยเด็กเข้าได้ โคตรเจ็บ ยังไง
เอ้ยโอ้โห โตเตซิ่งโตเตพาซิ่ง ป้าโอ้ยดอกคูณสวยงามมากนะครับท่านผู้ชม
อุ้ยโคตรเท่เลย
โอ้ ยสวยงามมากนะครับสวยงามมากดอกคูณสวยงามมาก
สวยงามมากเราไปก่อน
ไปกันต่อ
แล้วเราไป
อันนี้เป็นรถอะไร
หมู่ 11กัน
รถโจรสลัดรถโจรสลัด
ไปหมู่11กันนะครับทุกคน
ตามโตเตมานะครับเพื่อนๆ
พ่อรู้ไหมว่าคลิปก่อนอ่ะคุณพ่อตัด2 ครั้งอ่ะแล้วมันก็สวัสดีครับ2 ครั้งอ่ะ
ใช่
คุณพ่อ
เที่ยว
เขาคุณพ่อตัดผิดอ่ะคุณพ่อตัดเป็นสวัสดีกับสวัสดีแล้วก็
รอ
คุณพ่อทำสวัสดี2 ครั้งเลยเหรอ สวัสดีครับวันนี้อะไร แล้วก็ต่อไปสวัสดีครับอย่างเงี้ย
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวต่อไปโตเตก็ต้องดูด้วยนะ
แล้วเด็กก็งงอยู่เอ๊ะทำไมมันสวัสดี2
ตอนนี้
ครั้ง
เราผ่านที่ไหนครับ
ตอนนี้อยู่ที่วัดสุดเยี่ยมเฮ้ย ที่เมื่อวานเขามีงานบวชแม่ผม เต้นใหญ่ โอ้ ว้าว โอ้มันไม่ค่อยดีเลยสถานการณ์ไม่ค่อยดีแล้วนะ โอ้ทำไมเที่ยวเย่รอดแล้วเว้ย แต่เรายังไม่กลับบ้านนะ เดี๋ยวเราจะตายก่อนนะครับ
ไม่ผ่าน
ไม่วันนี้หนูบอกเลยว่า
รอบหมู่บ้านครับ
กระดึงกระดึง เราไม่ไปฝั่งนั้นแล้วกันนะพ่อ มันดักเล่าหนูนะ
บอกลุงกวนหน่อยเร็ว ถ่ายทอดสดครับ นี่จำได้ไหมที่อดีตตอนอายุ2 ขวบ เคยมาที่นี่เนาะ เคยมาเล่นที่นี้ใช่ปะ
เดี๋ยวผมจะพาไปที่ สมัยอดีตตอนผม2 ขวบ
หากเหนื่อยใจก็เดินหนีไปให้ไกลผู้คนที่วุ่นวาย
ไปกันเล ย
เป็นบานัน
หากเหนื่อยกายก็ลองพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลายหากวันนี้ชีวิตที่ฝัน
พ่อเดี๋ยวเราก็จะไปกลับทางเดิมแล้วมันก็จะกระดึงกระดึง
มันยังไม่เป็นดังใจไม่เป็นไรค่อยเริ่มกันใหม่พรุ่งนี้
เรา เล่นจนมืดได้เลยกระดึงกระดึงกระดึงขำตาย
ออกเดินทางไปบนถนนหาตัวตนที่เรามี
กระดากระดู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 
ว่าวันนี้ชีวิตที่ดีมันมีความสุขอยู่จริงไหม สิ่งที่ใจเราไขว่คว้า ได้มาเพราะถูกใจ หรือเพียงหวังให้ใครต่อใครเขาถูกใจ
เดี๋ยวเราไปผ่านบ้าน
ทิ้งมันไป ก่อนตอนที่ใจ หวัง ในบางครั้งความคาดหวังก็ทำให้เรานั้นทุกข์ใจ
โอเคปะ
เขาก็จะลงช่องด้วย
วางมันไป ก่อน
ระวังรถมา
ตอนที่ใจ ทุกข์สุขที่แท้อาจไม่มีแม้สิ่งใ
ดูด้วยนะลูกดูด้วยดูด้วยเวลาขับ ครับ
พ่ออยากกดแรงได้ไหม
ด
หนูเจ็บ
กดอะไรลูก โอเคโอเค โอเคครับท่านผู้ชม เอาวัยรุ่นวัยรุ่น เจอวัยรุ่นบ้านภูเทียมนะครับ บอกเพื่อนๆหน่อยตามหน่อยนะครับ ควันไฟ
รีบหนีด้วย มันจะผ่านไปแล้วมันก็จะ เป็นหวัดตายวันนี้
ตามมานะครับตามมา รถข้างหน้ามาแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปตายกันก่อน นะครับ
ครับเอ้ยให้ดูนะครับวิวสวยนะครับ เพื่อนๆเราเจอต้นน้ำด้วย
พ่อ
ครับ
ที่มันมีวังมันอ่ะมันเหมือนมีอะไรตรงเนี้ยมันลอยขึ้นมาแล้วเวลามีลมอ่ะ
เหรอ เนาะ
ตอนที่โตปั่นจักรยานมาเนี่ย
สมัย ก่อนตอนที่โตเป็นเด็กมันจะมีพวกไซเรนเนาะ
กับพี่เบิร์ด
Siren Head ใช่ปะ จะมีพวก Siren Head มาออกมาเยอะแยะเลย ใช่ไหม มองซ้ายมองขวา ไม่มีไปได้ ไปเลย มองซ้ายมองขวาไม่มีรถเราก็ไปได้ครับท่านผู้ชม เขาขายอะไรกันครับ ไปเลย แล้วมาเมื่อไหร่เนี่ย 2 วันแล้วครับ
พอมาสองพ่อ เดี๋ยวพ่อคุณพ่อมาอีก2 วันแล้วพ่อก็จะกลับไปชัยภูมิใช่ไหม
ไปทำอะไร
อ้าว เออ เนี่ย
เอาเร็วผ่านบ้านใครโอ้ยมีน้ำ
เอ้ยน้ำอะไรอ่ะ เอ้ยน้ำอะไรอ่ะ น้ำอะไรอ่ะมัน
ดูรถด้วย ไป
ผมก็จะไม่ค่อยพูดมากนะคะ
ก็ต้องไปพูดในคลิปใช่ไหม
ขึ้นมาเลยครับทุกคน ทุกคน
พี่เนเน่ ป้า
ใครออกช่องบ้างไว้เนี่ย ใครออกช่องบ้างเนี่ย ดูดิ พี่เลคนเดียวเลยมั้งเนี่ย ใครอ่ะ แล้วใครมาน่ะ มีลุงลุงป้าป้าผมนะคะแล้วก็พี่
ได้กี่รอบแล้วครับ โต๋เต๋พาซิ่ง
หนึ่งค่ะ
หนึ่งรอบ
เราจะเอาประมาณ100 รอบครับ
ว้ายจะไหวหรือ
อันนี้คือรอบที่สอง ไปโรงเรียนกัน เอาก็สถานที่แรกไปโรงเรียนใช่ไหมคะพ่อ
ใช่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 
เราก็ต้องไปโรงเรียนสิ
พี่ไอเต่าเมาแล้ว
พ่อมันไม่ค่อยดีแล้วนะสถานที่
ทำไมอ่ะ ทำไมครับ
ต้องมาตลอดเลย
เออ เดี๋ยวต่อไป โอเค เพื่อนๆ
ปึ๊บพึ่ง